คำแนะนำส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นจัดลำดับความสำคัญ
การออกกำลังกาย เปลี่ยนสถานที่
เปลี่ยนรูปแบบงาน
พักผ่อนโดยไม่ใช้สายตา งีบกลางวัน
เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต แต่มันก็เป็นสิ่งที่ถูกทำให้ไร้ค่าได้ง่ายที่สุดเช่นกัน คำเหล่านี้เราทุกคนก็รู้ดี แต่วันนี้ผมมีมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับเวลา ตามมาครับ เวลาที่มีจะเอาไปทำอะไรครับ จะเอาไปทำงาน เอาไปหาความสุขใส่ตัวใช่ไหมครับ คนที่งานยุ่งทั้งวันมักจะหาวิธีจัดการเวลาเพื่อให้ได้งานมากที่สุดใช่ไหมครับ ทีนี้หนังสือส่วนใหญ่เขาจะมองเวลาแค่มิติเดียว คำแนะนำส่วนใหญ่ก็คงหนีไม่พ้นจัดลำดับความสำคัญ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะสิ
สมมุติเส้นตรงนี้คือเวลา 24 ชั่วโมงของคนเรา ถ้าจัดการเวลาเพียงแค่เรียงลำดับความสำคัญ เราก็ได้แค่เรียงลำดับ อันไหนทำก่อน อันไหนทำหลัง ก็แค่มองแบบมิติเดียว
แต่จริงๆ มันยังมีอีกมิติหนึ่งก็คือสมาธิ สมมติว่าเส้นแนวนอนคือเวลา เส้นแนวตั้งคือสมาธิ เราจะได้เวลาในรูปแบบของพื้นที่ไม่ใช่แค่เส้นตรง ซึ่งพื้นที่เนี่ยแทนด้วยปริมาณงานที่ได้ ถ้าเราเอางานที่สำคัญและต้องใช้สมาธิมาทำในตอนที่เรามีสมาธิมากที่สุด อย่างช่วงเช้า งานนั้นก็จะเสร็จเร็วขึ้น คุณภาพงานก็ดีขึ้น เหลือเวลาไปทำสิ่งอื่น ที่เราต้องการได้อีก ถามว่าทำไมต้องสมาธิ ก็เพราะว่าสมาธิมันช่วยให้เราทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในเวลาที่น้อยลงไงล่ะทำให้เราสามารถใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่านั่นเอง เราควรเลือกทำในสิ่งที่สำคัญและต้องใช้สมาธิ เอางานประเภทนั้นมาทำในช่วงที่เรามีสมาธิมากที่สุดของวัน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือหลังจากตื่นนอนตอนเช้านั่นแหละ แต่มันก็มีข้อแม้อยู่เหมือนกันก็คือหลังจากที่นอนเพียงพอแล้วเหมือนกัน เพราะว่าถ้านอนไม่พอเราก็คงไม่ได้มีสมาธิเหมือนกับที่เรานอนเพียงพอใช่ไหม
ถ้าเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เป็นการอ่านหนังสือ ส่วนคนทำงานก็อาจจะเป็นการทำงานที่ต้องการความละเอียด ต้องการสมาธิสูง ทำช่วงเช้า ยิ่งได้ทำก่อนที่คนอื่นจะตื่นนอน อันนี้ก็จะยิ่งดีไปอีก นอกจากสมาธิสูงแล้วก็ยังไม่มีใครรบกวนอีกด้วย เพราะว่ายังไม่มีใครตื่น
เมื่อทำงานไปสักพักเราเริ่มจะรู้สึกเหนื่อยแล้ว ซึ่งตรงนี้เราก็ควรรู้จักการผ่อนคลายด้วย ไม่ใช่ว่าเอาแต่ทำงาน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  สมองเรามันมีจังหวะอยู่
จำเป็นรหัสได้ง่ายๆว่า 15 45 90 จังหวะสมาธิของสมองคนเรานั่นเอง
คือ 15 นาทีเนี่ยเป็นจังหวะที่สมองเราสามารถโฟกัสได้อย่างเต็มที่ แต่ถ้างานที่ไม่ต้องใช้สมาธิขนาดนั้น ก็อาจจะสามารถขยายไปถึง 45 นาทีได้ และถ้า 45 นาทีมีการหยุดพักสักนิด ก็จะสามารถขยายต่อไปอีกได้ถึง 90 นาที เคยไหมเวลาดูฟุตบอลเนี่ยเขาจะพักครึ่งครึ่งละ 45 นาที ก็มาจากทฤษฎีนี้เหมือนกัน ลองดูแผนภูมิอีกรอบ จะสังเกตได้ว่าสมาธิที่สูงสุดของวันก็คือหลังจากที่เราตื่นนอนตอนเช้า แล้วก็ค่อยๆลดลงระหว่างวัน ซึ่งถ้าเราสามารถเพิ่มสมาธิได้ งานที่เราได้ในวันนั้นก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าเลยทีเดียว ซึ่งมันสามารถทำได้ครับ มันมีทั้งหมด4อย่างด้วยกัน คือ
การออกกำลังกาย เปลี่ยนสถานที่
เปลี่ยนรูปแบบงาน
พักผ่อนโดยไม่ใช้สายตา งีบกลางวัน
ทีนี้การนอนกลางวันมีสิ่งที่ควรระวังอยู่ก็คือเราไม่ควรนอนเกิน30นาที เพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี และถ้าเกิน1ชั่วโมงยิ่งแล้วใหญ่
ما نصيحتك في إدارة الوقت؟ إدارة الوقت طلاب بشكل عموم، وإدارة الوقت لطلاب الشريعة خاصة.
للوقت إدارات عدة، فهناك من يدير وقته بصورة جيدة يستفيد منها، وهناك من يدير وقته أيضا بصورة هادرة، تمام، يهدر الوقت بلا فائدة في اليوم. فنحن يجب أن نوظف طاقتنا والمستوى لدينا في الأوقات المفيدة. مثلا هناك البعض يظن أن مثلا يعني الممارسات اليومية قد تلهي عن الدراسة، وهذا عكس الواقع تماما. فأنا يمكن أن أمارس بعض الأشياء المفيدة بجانب الدراسة، وهذا من أفضل إدارة للوقت. هذا فيما يخص العامة. أما طلاب الشريعة كما تقول، يمكن مثلا أن أحفظ القرآن بجانب الدراسة، ويمكن أن أخذ دروس العلم أيضا، وفي هذا كله يعني بركة للوقت. هذا يعني يشكل مصدر إيجابي للوقت وليس مصدر سلبي.
ตัวขัดขวางสมาธิของเรามีทั้งหมด4อย่างก็คือ สิ่งของวิธีแก้ก็คือการจัดของให้เป็นระเบียบวางทุกอย่างให้เป็นที่เป็นทางการที่ห้องรกมันมาจากที่สมองของเรารกมาก่อนมันจึงส่งผลกระทบออกมาต่อสิ่งของที่อยู่รอบตัวเรา2ก็คือความคิดเวลาที่เราตั้งใจจะอยากจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันมักจะมีความคิดนู่นนี่นั่นมาเต็มไปหมด วิธีแก้ที่ได้ผลและผมก็เคยใช้มากับตัวเองแล้วด้วยก็คือเอากระดาษมาสักแผ่นหนึ่งมาวางไว้แล้วก็ตั้งใจทำงานของเราไปพอมีความคิดอะไรเข้ามาจดเข้าไปในกระดาษนั่นเลยก็คือเหมือนเป็นถังขยะที่รองรับความคิดเหล่านั้นจดลงไปในกระดาษแล้วก็ทำงานของเราต่อพอมีความคิดอะไรเข้ามาอีกก็จดลงไปในกระดาษอีกแล้วก็ไปทำงานของเราต่อส่วนใหญ่แล้วจะสังเกตได้ว่าสิ่งที่เราคิดมันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการเลยมีแค่บางส่วนเท่านั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นจริงๆ ตัวขัดขวางสมาธิตัวที่3ก็คือผู้คนเวลาที่เราต้องการสมาธิในการทำงานแล้วมีผู้คนวิ่งผ่านไปผ่านมามันจะทำให้เราเสียสมาธิได้แม้จะเป็นเพียงแค่1วิแต่กว่าเราจะรวบรวมสมาธิใหม่ได้มันต้องใช้เวลาฉะนั้นอย่าคิดว่าแป๊บเดียวเพราะว่ามันเสียสมาธิวิธีแก้ก็คือ ลองตื่นเช้าก่อนคนอื่นดูเพราะว่าตอนเช้าที่ไม่มีใครตื่นเนี่ยเราจะสามารถทำงานได้อย่างลื่นไหลมากเพราะเขายังไม่ตื่นกันหรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีไปทำงานที่ร้านกาแฟสงบๆก็ไม่เร็วเหมือนกัน และตัวสุดท้ายตัวขัดขวางสมาธิที่สุดเลยก็คือการติดต่อสื่อสาร notification หรือการแจ้งเตือนอะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวขัดขวางสมาธิเลย พอจะเริ่มอ่านหนังสืออะไรสักอย่างเนี่ย มีเสียงอะไรต่างๆเหล่านี้เข้ามามันจะทำให้เราอยากรู้ว่าเอ๊ะอะไรนะเขาแจ้งเตือนอะไรมาใครส่งข้อความมาใครอะไรมันทำให้เสียสมาธิได้ง่ายที่สุดแหละฉะนั้นวิธีแก้ที่ง่ายและได้ผลที่สุดก็คือปิดการแจ้งเตือนให้หมดเลย
พอได้เวลาว่างมาเราควรเอาเวลานั้นไปทำอะไร เราไม่ควรเอาเวลาว่างที่เราอุตส่าห์ได้มาไปทำงานต่อ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเอาเวลาว่างที่อุตส่าห์ได้มา เอาไปทำงาน เราก็จะต้องทำงานอย่างนี้ไปอย่างไม่จบสิ้น
แล้วไหนล่ะความสุขของเรา
และเวลาว่างที่เราได้มาเราควรเอาไปทำอะไรเราก็เอาเวลานั้นมาหาความสุขใส่ตัวไปในที่ที่อยากไปกินของอร่อยๆ
เล่นกับสัตว์เลี้ยง
ใช้เวลากับครอบครัวอาบน้ำอุ่นอะไรอีกเยอะแยะที่ทำให้เราผ่อนคลายเอาเวลาไปพักผ่อน หรือไม่ก็มาอยู่ในที่ธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ก็ผ่อนคลายดี
อะไรก็ได้ที่ทำแล้วผ่อนคลายแต่การเล่นสมาร์ทโฟนไม่ได้เป็นการพักผ่อนแต่อย่างใดเพราะว่ามันยังใช้สายตาอยู่มันทำให้สมองของเราไม่ได้หยุดพักอย่างจริงจังการพักผ่อนที่ดีก็คือการใช้ระบบประสาทอื่นๆที่ไม่ใช้สายตามันช่วย save พลังงานได้เยอะมากเพราะว่าสายตาของเราใช้พลังงานสมองไปอย่างเยอะมหาศาลถ้าต้องการพักผ่อนลองพักผ่อนโดยไม่ใช้สายตาจะรู้สึกผ่อนคลายอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยไม่ต้องเชื่อลองทำ
เวลาเป็นของเราเวลาก็คือชีวิตเสียเวลาก็แปลว่าเราก็ได้เสียชีวิตของเราไปแล้วส่วนหนึ่งมีความสุขกับการใช้ชีวิตการใช้เวลานะครับ อัลลอฮุวะฟิกุม
إذا أعجبكم هذا البرنامج لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر أعجبني. شكرا لكم.
شكرا. مع السلامة.
مع السلامة.